สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .6 ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยกับครูนุกนะคะ วันนี้นะคะ ครูนุกจะนำความรู้อะไรมาให้เด็กๆ อยากรู้ไหมคะ อยากรู้แล้ว มาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ วันนี้นะคะ ครูนุกนำความรู้ในเรื่องคำเป็นคำตายมาฝากเด็กๆนั่นเองนะคะเอ๊ะคำเป็นคำตายเนี่ยเป็นยังไงนะ แล้วเราจะมีวิธีการสังเกตยังไงนะ ถ้าอยากรู้แล้วตามครูนุกมาเลยค่ะ คำเป็นคำตายนะคะ คือการจำแนกคำตามลักษณะระยะเวลาที่เราออกเสียงต่างกันนั่นเองนะคะ ลักษณะดังกล่าวนะคะ จะทำให้มีคำที่มีพยัญชนะต้นเนี่ยที่อยู่ในรูปเดียวกันนะคะ มีเสียงวรรณยุกต์ที่ ต่างกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าความแตกต่างระหว่างคำเป็นกับคำตายนั้นเป็นอย่างไรนะคะ แล้วเราจะมีวิธีการสังเกตอย่างไรนะคะ คำเป็นนะคะ คือคำที่ประสมด้วยสระเสียงยาว สระเสียงยาวมีอะไรบ้างคะเด็กๆคุณนุกยกตัวอย่างมาให้เยอะแยะเลยนะคะ อา อี อือ อู เอ แอ โอ อ เอ เอีย เอือ อัว รือ แล้วก็ลือนั่นเองนะคะ สระเหล่านี้นะคะเป็นสระเสียงยาวนะคะ แต่ถ้าเด็กๆยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะสระตัวไหนเสียงสั้นหรือเสียงยาวนะ ให้เด็กๆลองออกเสียงสระตัวนั้นมานะคะ แล้วเด็กๆก็จะทราบว่าเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวนั่นเอง เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ คำแรกนะคะ ตา นักเรียนเห็นไหมคะว่าตอเต่าประสมกับสระอะไรคะ ประสมกับสระอานั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมคะตออาตานะคะคำนี้เป็นคำเป็นเพราะว่าตัวพยัญชนะนะคะ ประสมกับสระเสียงยาวนั่นก็คือตัวสระอานั่นเอง ต่อมาดีนะคะดีสระเสียงยาวก็คือตัวสระอีนั่นเอง มือ ปู เกเร แม่ โกโก้ พ่อ เอ๊ะ ตัวนี้เป็นสระอะไรคะเด็กๆ ตัวนี้เป็นสระอนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เผลอ เปีย เสือ ครัว ฤาษี และคำสุดท้ายนะคะก็คือลือชานั่นเอง เด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ เคยเห็นบ้างไหมเอ่ยคำว่าลือชาตัวนี้ ลือชาตัวนี้นะคะ แปลว่า โด่งดังนั่นเอง หรือว่ามีชื่อเสียงนะคะ ต่อมานะคะ คำเป็นนะคะจะต้องผสมด้วยสระเสียงสั้น4ตัวนี้เท่านั้นนะคะ ถึงจะเป็นคำเป็นได้แก่สระอะไรบ้างนะ มีสระอำสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มลาย แล้วก็สระเอานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะตัวไหนก็แล้วแต่นะคะ ถ้าผสมด้วยสระเสียงสั้น4ตัวนี้จะเป็นคำเป็นเท่านั้นนะคะจำไว้นะคะเด็กๆ มาดูตัวอย่างกันเลยจ้า คำแรกนะคะคำว่าจำ คำว่าจำผสมด้วยสระอะไรคะสระอำนั่นเอง ต่อมา ใจ ใจผสมด้วยสระอะไรคะสระไอไม้ม้วนนะคะ ไปผสมด้วยสระอะไรคะสระไอไม้มลายนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเขานะคะผสมด้วยสระเอานั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะ ยากไหมคะเด็กๆสำหรับคำเป็นไม่ยากเลยนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะคำเป็นนอกจากเขาจะต้องผสมด้วยสระเสียงยาวแล้วนะคะ แล้วก็ผสมด้วยสระเสียงสั้น4ตัวก็คืออัมไอไอเอาใช่ไหมคะ เขายังต้องมีตัวสะกดอยู่ในมาตรา กง กล กลม เกย แล้วก็เกิลด้วยนะคะ หรือ เด็กๆจำง่ายๆเลยนะคะ เขาจะต้องมีตัวสะกดอยู่ในมาตราอะไรคะ นมยวงนั่นเองนะคะทำไมถึงเป็นนมยวง นอหนูแทนมาตราอะไรคะ แทนมาตรากลนั่นเอง มอม้าแทนมาตรากลม ยอยักษ์แทนมาตราเกย วอแหวนแทนมาตราเกิลและงองูนะคะ จะแทนมาตรากงนะคะ นี่คือวิธีการจำตัวสะกดง่ายๆเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ เมืองทองสะกดด้วยมาตราอะไรคะ งองูอยู่ในมาตรากงนั่นเองนะคะ ลองกอง เห็นไหมคะ ตัวสะกดเป็นตัวงองูใช่ไหมคะ อยู่ในมาตรากงนะคะ ปางอุ๋ง กลอง ต่อมา เหรียญนะคะเหรียญยอหญิงอยู่ในมาตราอะไรคะ มาตรากลนะคะมาตรากล ช้อน การบ้าน ทมิน ซ่อม ร่ม จาม ขิม สร้อย ฝ้าย น้อย ถ้วย แก้ว ดาว ผิวขาว แมวดาวคำศัพท์เหล่านี้นะคะล้วนแต่เป็นคำเป็นทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่าตัวสะกดของเขาเนี่ยนะคะอยู่ในมาตรากงมาตรากลมาตรากลมมาตราเกยแล้วก็มาตราเกิลนะคะหรือวิธีการจำก็คือ นมยวงนั่นเองต่อไปเดี๋ยวคุณนุชจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของคำตายนะคะ คำตายมาแล้วนะคะคำเป็นเนี่ยจะต้องผสมด้วยสระเสียงยาวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำตายนะคะจะต้องเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นนั่นเองนะคะเสียงสั้นได้แก่สระอะไรบ้างนี่คุณนุกยกตัวอย่างมาให้แล้วนะคะสระอะสระอิสระอึสระอุสระเอสระแอะสระโอสระอสระเอสระเอียสระเอือแล้วก็สระอัวนะคะนอกจากนั้นนะคะยังมีตัวรึแล้วก็ตัวลึด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ คำแรกนะคะเด็กๆเห็นไหมคะกระทะกระทะผสมด้วยสระอะใช่ไหมคะสระอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะคำนี้จึงเป็นคำตายนั่นเอง กะทินะคะกะทิเห็นไหมคะกะทิผสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะ อึ ทะลุ เละเทะ แพะ โต๊ะ เงาะ เปรอะ เพี้ย เอือ ผัว คำศัพท์เหล่านี้นะคะก็จะเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นทั้งนั้นเลยนะคะถือว่าจัดอยู่ในคำเป็นหรือคำตายคะ เก่งมากค่ะอยู่ในคำตายแต่คำตายยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆไปต่อกันเลยค่ะ คำตายนะคะจะต้องเป็นคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราอะไรบ้างนะในมาตรากกมาตรากบแล้วก็มาตรากดใช่ไหมคะหรือที่เราจำกันง่ายๆเลยนะคะก็คือมาตราอะไรคะมาตรากบฏนั่นเองนะคะ ใครเป็นกบฏนะคะมันผู้นั้นจะต้องทำไมคะตายอย่างเดียวเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำศัพท์กันเลยนะคะ คำแรกนะคะตลกกอไก่อยู่ในมาตราอะไรคะเด็กๆอยู่ในมาตรากกนั่นเองนะคะ สกปรกนะคะก็ยังอยู่ในมาตรากกอยู่นะคะ ราก แตก งีบหลับอันนี้เริ่มมาที่มาตราอะไรแล้วคะเด็กๆบอใบไม้อยู่ในมาตรากบนั่นเอง กรอบรูป เวฟ ทูบ บัตรบัตรเริ่มอยู่ในมาตราอะไรแล้วคะบัตร ถ้าเราอ่านเป็นคำอ่านเราจะสะกดว่ายังไงคะบออะดอบัตรใช่ไหมคะตอลอนะคะจะออกเสียงเป็นดอเด็กสะกดนะคะเพราะฉะนั้นจะอยู่ในมาตรากดนะคะคำนี้จึงเป็นคำตาย เพชรชอรอตัวนี้นะคะออกเสียงเป็นดอเด็กสะกดเช่นเดียวกันนะคะจึงอยู่ในมาตรากดนะคะ สมุดโน้ต กระดาษ เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะเดี๋ยวคุณนุกทบทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆคำเป็นนะคะจะต้องผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะแล้วก็จะมีสระเสียงสั้นเพียง4ตัวเท่านั้นนะคะที่เมื่อผสมกับพยัญชนะตัวไหนก็แล้วแต่นะคะจะเป็นคำเป็นเท่านั้นก็คือสระอำสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มลายแล้วก็สระเอานะคะต่อมานะคะคำเป็นจะต้องมีตัวสะกดที่อยู่ในมาตราอะไรนะคะ อยู่ในมาตรานมยวงใช่ไหมคะ ในมาตรานมยวงมีมาตราอะไรบ้างนะมีมาตรากล มาตรากลมมาตราเกยมาตราเกลแล้วก็มาตรากงใช่ไหมคะต่อมาคำตาย คำตายเนี่ยนะคะจะต้องผสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะจำไว้เลยนะคะถ้าอายุสั้นก็จะต้องทำไมคะต้องตายนั่นเองนะคะแล้วก็คำเหล่านั้นนะคะจะต้องมีตัวสะกดที่อยู่ในมาตราอะไรนะลูก มาตรากบฏนั่นเองนะคะใครเป็นกบฏมันผู้นั้นจะต้องตายนะคะทีนี้เรามาดูวิธีการพิจารณานะคะเรามาดูวิธีการพิจารณาว่าเอ๊ะทำไม คำนี้สระเป็นสระเสียงสั้นแต่ตัวสะกดเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตรานมยวงทำไมถึงเป็นคำเป็นนะคะเดี๋ยวครูนุกจะมาบอกนะคะวิธีการพิจารณาเด็กๆดูตามครูนุกเลยนะคะอันดับแรกเลยนะคะให้เด็กๆเนี่ยสังเกตที่ตัวสะกดเป็นหลักนะคะถ้าคำไหนที่มีตัวสะกดให้เด็กๆสังเกตที่ตัวสะกดว่าคำคำนั้นนะคะสะกดด้วย ตัวอะไรหรือว่ามาตราอะไรนั่นเองนะคะถ้าสะกดอยู่ในมาตรานมยวงก็จะเป็นคำเป็นแต่ถ้าคำนั้นสะกดอยู่ในมาตรากบฏก็จะเป็นคำตายนั่นเองนะคะ ข้อที่2นะคะถ้าเป็นในกรณีที่ไม่มีตัวสะกดนะคะให้เด็กๆดูว่าคำคำนั้นนะคะเขาประสมด้วยสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวนั่นเองนะคะถ้าประสมด้วยสระเสียงยาวก็จะเป็นคำเป็นนะคะแต่ถ้าผสมด้วยสระเสียงสั้นก็จะเป็นคำตายนั่นเองแล้วก็มีสระเสียงสั้นเพียง4ตัวเท่านั้นนะคะที่ไม่ว่าจะผสมด้วยพยัญชนะตัวไหนก็แล้วแต่ก็จะเป็นคำเป็นนะคะเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำเป็นคำตายในวันนี้เด็กๆพอจะได้ความรู้ไหมคะยากไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยนะคะถ้าเด็กๆว่างๆเด็กๆก็เปิดคลิปของครูนุกนะคะทบทวนบทเรียนได้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชั่วโมงหน้าครูนุกจะนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรมาให้เด็กๆสำหรับวันนี้ครูนุกขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ